สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูอีกแล้วเนาะคือตัวน้องบอมได้แม่เออน้องบอมตัวอีชิงที่แล้วเนาะกลับมาฮอดเหือดแล้วมาปุ้งค่ะทีว่าทอกปุ้งพักเนาะทอกออกมืดดีเลยเนาะบัดนั้นล้วก็จึงเก็บสะทุงอีกพักอันนี้หวานทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองเนาะติดอกติดใจเลยะ ได้หลายขนาดนึงไหมคือแบบบรเคยเก็บได้หลายเป็นกระเทือนแล้วนเป็นตะกี้เป็สตีเอาทงมีมาอ๋ออันมันเห็นหลายแล้วบรอยากเสารทุกคนสะอ่อนก็เลยเก็บเก็บเก็บตลอดเก็บมืดให้ยังบ่เมื่อหอกกระจว้ให้เขาอยู่ไหนเหมือนวะมีนะทุกคนคุณเมยคือบอกสิกินให้เต็มที่เลยเนาะแบบโดนๆหอกกรจุงไปเก็บนะพักอันนี้มันบ่ได้มี มันบร่ได้มีอยู่อันมันก็นจะเป็นยู่ทุกแง่มเนาะคันยามแบบมันสิมีออกเรือช่วงเดือนห้าเริ่มไปจนฮอดเดือนเก้านะทุกคนสิมีเต่แบบยามฝนตกฝนตกมาแล้วก็สิเออแบบพักก็สิปงขง้นค่ะว่ายามเดือนเล้งๆขนาดมันจะบบอกเลยเนาะพักอันนี้อกกระสอกยากสุดเฮ้ยน้ำลายเฮ้ยคือบอกว่าเลยค่ะสิทุกพักกินแบบเซ็บๆเลยมันนี่เสะ ซื้อโนค่าอ้อนนาะน้องบ่มเนาะซื้อโนค่าอ้อนสิไปที่ไปรักไปรักเนาะไปขอไปขอมักทั่วนำอาลาเลยเนาะที่ไปเอาอันโนค่าอ้อนขวดดูมาใส่แล้วก็ไปเอามักทั่วใส่ป๊ะใส่แหน่ลอน้อยโคตรเสีบเลยซื้อซื้อพักอีกขันไหนซื้อบ่ซื้อพักห้องไทยซื้อบ่บ่บ่ห้องเปีห้องไทยห้องเปีห้องเปีห้องไทยบ่บ่เพราะใส่ห้องเปี๊ยว่าเสบมันไม่ได้คือพักอันเห่าเห่าซุปพักอัน หยมันอึ่งเนมันพว่มใส่จังแซ่บอันนี้อันนี้ซุปแต่พักอันนี้กะกระแซ่บคือกันแต่ว่าหาก็ยากได้ใส่ใส่หลายอย่างอีกแห้งแซ่บอีกกินแบบกินดิบๆกะหวานได้ทุกคนมันบริขึ้นมันบริข่มมันหวานหวานพักอันนี้นะแล้วนีครับโอ้มันหวานแค่ได้หัดไปซุปมาเฮ้ยเบอร์ว่าคือมักทั่วดเลยนะแจ็คพิ่งไม่คือหมกทั่วยนะหมกัดโอเคเนาะอย่าทเ่าเดี๋ยวเหาก็ทิไปอาบน้ำก็นอนอาบน้ำมาแล้วก็สิมาซุปพักไปกิฟต์นาะค่าพร้อมนะทุกคน นี่คือตอนนี้เรามาซอกเอานอกคาของประตูเนาะมันก็นจะะมาณนี้เนาะเพราะว่ามันบ่มีเอออันนั้นมันสั้นบ่เอา้าบ่เอา้าบ่ได้หัดยอดจังอืมบ่บ่บ่ฮักมันทึกหลวงแม่อมืทางพุนได้ทางพุนทั้งพุนเห็นบ่เลยสองสายอดอยู่น่ะเ,เออคือตรงอาตรงหัวเข้าเนะก็ะเลยเป็นแบบนี้เด้เพื่อนกำลังปล๊กอีกก็อยู่ เพิ่นกำลังปลูกอีกกล้วได้เพิ่นคุดคุ้มคุดคุ้มนี่เด้ตอนนี้เฮามาเพืเหื่อนอเลยเนาะนี่พักที่เฮาทุกคนเิ่งแม่ว่าสิก,กินมืดบมดแต่ว่าเต็มสามหนึ่งเนาะบ่ามบ่มอต้องอยู่ต้องแล้วเอาต้องเอา,เอา,เอาขันบ่อออกกระแบงไปให้แม่ปวดแล้วอันนี้คือเครื่องที่เขาใส่<ล><ล>นอนคะ่ะนอนทั่วร์นอนทั่วน์แล้วขนมาชิมารวบพักกันก้อนตอนนี้เนาะเอาอวนพวกร้านเซ่ก่อนแม่เหรอเขาซ้อมก้อนแม่โอนคานี่นาสุปใส่นอน เอาเนื้อค่าใส่ก่อนล่ะวันนั้นยิบเบิงเนื้อค่าก่ชิสุกละ่ะเอาจึงเอาอันมักท้วาไส้ก็มักั่วเพ่ดเดี๋ยวสุกกระเบื้อแล่ถึงเล็กน้อยหนึ่งเนื้อค่านี่ยมันจะนานสุกอีหลีเนาะแซ่บเอ้ยคหกสุดเป็นไงตุกเนียดเดียวว้าวตอนนี้ก็คือเสียมกนะกั่กวใส่เนาะเสียมะกั่วใส่ไก่ชิสุกไว้ทุกคนซุปจะส่องยากยังอยงอย่างพอกินแล้วนะครอบครัวเขานะ <laughs> แล้วเ่าซุปเสื้อเพื่อนหน้าสาวมาแมแนนี่ในสุดเ่าก็ลวกเร็วๆลวกแล้วๆอ้อยฮอนคือบอกเลยเลยว่าฮอนควรน้องแฟสดีตอนชวยมาและฮอนแหงด้วยทุกคนมออยู่แล้วอตอนเ่าไปเก็บพักเนาะบรรยากาศดีดีบบเด็ดเนาะไปในเอสซุปคอนตี้ฮอนถทาย้อนว่าได้ดูนี่ มาหาสีคางมอขึ้นอีกลวกพักหน่อบนี้คือตอนนี้น้ำกระฟดแล้วเนาะเขาก็จะมาเอาอ่าผักกุดงองใส่นีไงไ่เวลาผักกุดงองยังไล่อี่นะลายนะแม่ย่าไไนยคนเขียนไหมไว้ผักกุดงองมันสีไหมมันอะ ือ่เอาจองอนคนคเดียวมาเจอกันอีกทีเนาะคนตอนนี้ก็คือสุกแล้วเนาะนี่นี่นโอ้โห,โหใหญ่มากผักเลยนะนี่ไอเดียเขาสีต้มประเด็กปเป็นไงคนมึงว่าเพชรนี่ก็ะููเด้อเมหมคือพราพาว่ะ โบแซบอ่าบเซบ์ทองนีก็ตายเงิดกเนาะบึ่งน้องบอมสองสี่หกแปดสิบสอสี่สิบหกสิบเจ็ดอาอร่อยปากสุพักสุพักอันีรก็สลองสี่มื่นซับตำมะเพ็ดสิบเจ็ดหน่วยอร่อยปากกระบากคืออาปกติอไเาใส่คานี้เนาะคือนีน้องบอมแบบอุบเซบ์เฮงอีเมเจบกระเพาะเอาเอาจงมาจากมน้อเะมันมะเพ็ดจิ้มตำมือ นั่นแม่จิบกระเพาะเพราะว่าแม่กินเผ็ดกูได้หลายปหน่อยเนาะอันนี้กระสีแม่งเต็มนั่งว่ะอ่ะเ่อรเครื่องของเขาก็คือมีมะเพชรแล้วก็ขิงผงชีรสแล้วก็เกลือนิดนึงเกลือนิดนึงไปก่อนค่ะนี่อุ้นิดหนึ่งว่าสั้นนิดนึ่งแน่นะเดี๋เพียบจะมาโอเล่โอเล่คนเล่คนเล่คนเล่มันบ่ไม่คนได้อันนี้มันต่ำได้นี่ต่ำเลยต่ำเลย เพ็ดดินเขาตาเด้อบางคนก็สิเอาหัวกระเทียมกับผักบัวบใส่นอนไปมาสำหรับเฮามันคิ้วจีหัวกเดียวผักเทียมกับหัวผักบัวใส่หัวกระเทียมบ่แม่นหัวผักเทียมทุกคนคือเฮาได้ต่ำเอ้ยเฮาได้ต้มเฮาได้ต้มแล้วเฮาก็ได้ต่ำอันนี้เด็กไปหิยะลอยเนาะอันนี้คือปลาเด็กต้มเนาะเฮาต้มพรท่นนแบบเมื่อกี้เห่าจะซื้อนี่เลยปลาซื่อนะใส่หม้อนะถอดเสนี่เลยนะคะ จอบฮ <laughs> ึเล็บเนี่ยอะนี่เขาจะเป็นคนเล็บคเล็บเล็นะคะซ <c oughs> ีบุเพ็ตเน่นะตัวอันนี้ง่ายบเบื้งสูงว่าสิบุล่าย้วยชก็ได้โลบันสุดท้ายนะคะซุกไปซุกมามันยุบขึ้นน้อยลงก็มันนุบลง คนพปโก้คันเซอร์เนี่ยเขี่ยบนคงเดี๋ยวเราก็จะมาชิมดูว่าอร่อยไหมคนไปคนไปเนาะคนไปคนไปเพชร <c oughs> อร่อยไหมเหญ่สุดนียเนาะอืมแซ่บเพชร บอกเลยเลยอร่อยปากลำบากสุดแอบเลยทุกคนวันนั้นเสียบกับเพชรซื้อมืออ่ะเดี๋ยวเขาเสเอาแบ่งไปให้เพลินค้างเหอนเด้เนาะเพราะว่ามีเยี้ยกับเบ่งกันกินน้าสาวของเฮาคันมือแรี้ยงกินมากินนะมแล้วเฮาสีแบ่งไปให้เพลินค้างเหอนพอมีคือซุปหลายเนาะซุปหลายแบ่งเพลินเพราะว่าเพลินก็เคยแบ่งเพื่อเฮากินเฮากับเบ่งให้เพลินกินเนาะแบ่งปั่นกันนี่เนาะกินน้อยแล้วคนเพราะว่าพอมีจะส่องเหอนพอมีจะส่องเหอนอยู่แถวนี้ฮักแพงกันไวเนาะ ไปแปลีให้เพิ่นกินแล้วเขาก็สิขึ้นไปกินข้าวน้ำกันอยู่เหิงเลยโคนตอนนี้ก็มาฮอดไปที่เห็บหอยเนาะอะน้าสาวของเฮาก็มานะคือเฮาสิมากินข้าวเนาะนขึสิมาสิมากินสุกผักน้ำกันเนาะป้าคือบอกได้เลยแมตตาห่าแจ๊ะมีสุกผักแล้วก็มีปลาแก้วปลาแก้วตามปลาแก้วอาเด้อ คือบอกว่าตอนเก็บมันม้วนม้วนว่าตอนกินแคือมันเก๊ะก๊เ่าว่เ็้เซ่สียบเนาะกินข้าวก็นอนคนหิวข้าวแหงมีเก็บพักบุเซานี่มาแม่ต euh ่ำปลาเกีียวกินปลาเกีียวหนึ่งยานอิ่มแหงบยานไม่ได้กินพักขนาดเก็บัน่านกเลย่เก็บยุคขงนี้้อไลกตายมันเก็บเนมือหน่

คือเวบทุกพักสองช่วยห่อมืดเลยเนาะแล้วมาโต้นี่คือน้าสาวโบอีมทุกคนน้าสาวกินตาบม,มกทั่วตมมับมกทั่วน้ำพออีกเนาะคือพอไปตาบม,มกทั่วเพราะว่าโบออยากกินสุกพักก็เลยว่ากินหมกทั่วตับกทัวแซ่บหลายอีหยังกระเซยบเน,ยน,น,น,นมือนี่เนาะตัวนา้วกนาเนาะแจมปาแก้วบเวนแต่นาะน,นาสาวไม่ได้กินหลายอยักซีมอืมอยักซีมสุกพักนี่คือบอกไปเลยว่า ตอนแรกก็คิดว่าสามคนกินเออเอาถ้วยน้อยสุนได้ว่าจะไอ้มากินน้ำเทพะโซ่ถ้วยกรบโบโพะกะปลามันเลือกอสาวก็จะว่าว่าอะไรหลายสาวกินหลายอลไรอยเงียสาวก็อย่งบอกซีแบกไอตัวอันยังบริสุทธิ์พันไปเฮื่งซุกหน่อยหนึ่งอย่างอีกหน่อยหนึ่งเมื่อแล้วอันซุปนี่เขาคือภาสิก็เมื่อแล้วเออเขาก็ว่าสั้นเี๋โอเคนะทุกคนคลิปนี้น้องบ่มน้องอยู่ก็ได้เฮ็ดซุปพัก ให้ครอบครัวกินอิ่มแหงเนาะไปกิบพักมือนี่คือฟ้าเต็มใจเนาะบดแต่ก็แต่ว่าตอนแตกนี่คือแดดออกหายกว่ายอย่างฮอนเลยนี่ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มละเนี้ยง่ายส่วนอาการบาดแพลของพ่อตึงบาดแพลของพ่อก่อนนั่งปึงท้าพนนังกินขา้าวเอาโป้เป็นเบืเ้องนั้นวะือ่อู้มันคือหนูหนูแบบนี้มันคือคนนี้วะปะเจ,ก,ปเจกตัวกึิ่นปเจกตุ่ม เท่าห่งกินปลาแดกดิบอันนี้ปลาแดกต้มก่อนนี่โอเคนะทุกคนคลิปนี้ครับก็จะลาไปก่อนเด้อเนาะก็ฝากพีเอ็ซีทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวก็ทางคลิปต้องไปเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้นองบอมก็จะขอราไปบ้าสบายดีสุดพักคือสุดพักกูดนี้จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วเต้บางคนจะอ่า เอาเครื่องปรุงใส่หลายคนนี้นอนแต่เขาก็เอาใส่สนีเพราะว่าเม่กินอย่างบได้เพราะว่าเม่ยังเสบทองอยู่สิเครื่องปรุงมันก็มีลากหลายชนิดที่จะเอาใส่แต่เขาจะเลือกใส่แต่ท่านี้เนาะอือเสพแห่งกินปลากรุ๊มื้อนี้นะ